คุณเคยจินตนาการไหมว่า ถ้าคนที่คุณไว้ใจที่สุดกลับเข้ามาในห้องนอนคุณทุกคืน โดยที่คุณต้องแกล้งหลับ และสิ่งที่คุณเห็นในความมืดทำให้โลกทั้งใบของคุณพังทลายลงในพริบตา นี่คือเรื่องราวครอบครัวที่ความลับดำมืดถูกซ่อนอยู่หลังประตูบ้าน เมื่อฉันต้องเผชิญหน้ากับพ่อสามีที่ทำให้ทุกคืนกลายเป็นฝันร้าย และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยมันช็อกยิ่งกว่าที่ใครจะคาดคิด ห้องนอนมืดสนิท มีเพียงแสงไฟสลัวจากโถงทางเดินลอดเข้ามาใต้ประตู ฉันนอนนิ่ง แกล้งหลับ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมานอกอก เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พื้นไม้เก่าลั่นเอียดทุกครั้งที่เขาก้าวผ่าน ประตูค่อยๆถูกเปิดออก เสียงบานพับเสียดสีกันชวนขนลุก กลิ่นน้ำมันผมของผู้ชายลอยมาก่อนที่เงาร่างจะปรากฏ ฉันกลั้นหายใจ ร่างหนาของพ่อสามีค่อยๆเดินเข้ามาในห้อง สายตาเขากวาดมองไปทั่วเหมือนกำลังตรวจสอบอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกซู่ คือดวงตาที่หยุดจ้องลงมาที่เตียง จ้องมาที่ฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงกดเบาบนขอบเตียง เสียงที่นอนยอวบลง ร่างเขานั่งลงอย่างเงียบเชียบ กลิ่นเหงื่อและควันบุหรี่ติดตามเนื้อตัว ลอยประปนจนแทบหายใจไม่ออก ฉันยังคงนอนนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ มือหยาบกร้านของเขาเอื้อมมาสัมผัสผ้าห่ม ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา ช้าและหนักแน่น ฉันกัดฟันแน่น ทุกเส้นประสาทในร่างกายสั่นไหว แต่ต้องฝืนไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงลมหายใจของเขาใกล้เข้ามา ช้าหนักและแผ่วต่ำ จนลมหายใจนั้นแตะผิวแก้มฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบทะลุหู ความมืดรอบตัวบีบรัดเหมือนกรง แต่สายตาเขากลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันไม่อยากเชื่อ แล้วฉันก็เห็น ในมือเขามีของสิ่งหนึ่ง แสงไฟสลัวสะท้อนวัตถุแวววาวนั้นอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่การมานั่งเฝ้า ไม่ใช่แค่การมองฉันนอน แต่มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล แสงสะท้อนจากวัตถุในมือเขาส่องเข้าตา ฉันจ้องนิ่งแต่แกล้งหลับ ความเย็นแล่นผ่านสันหลังราวกับน้ำแข็งถูกวางบนผิว สิ่งนั้นคือกุญแจ กุญแจเล็กๆเก่าๆที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เขากำมันแน่น นิ้วมือหยาบกร้านบีบจนเส้นเลือดปูด เหมือนกำลังปกปิดบางอย่าง ฉันพยายามหายใจช้าๆ แต่ลมหายใจกลับสั่นไหว เสียงหัวใจดังชัดเจนในหูจนกลัวว่าเขาจะได้ยิน พ่อสามีก้มตัวลง สายตาคมกริบจ้องที่ใบหน้าของฉัน ริมฝีปากแสยะยิ้มจางๆน่าสะพรึง เขากระซิบเบาๆ คำพูดที่ฉันแยกไม่ออก เหมือนเป็นคำรำพึงของคนที่เก็บงำความลับมานาน เสียงนั้นสั่นพร่า ปนความโกรธแค้นและความเจ็บปวด จนฉันรู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง มืออีกข้างของเขาเลื่อนมาวางบนหมอน ใกล้หัวฉันเพียงไม่กี่เซนติเมตร แรงกดนั้นทำให้ฉันแทบกลั้นหายใจไม่อยู่ ฉันหลับตาแน่น โลกมืดมิดรอบตัวเหมือนกำลังหุบเข้ามา ทุกวินาทีคือการทรมาน เขายกกุญแจขึ้น จ่อไว้ตรงหน้า แล้วจ้องมองมันราวกับกำลังคิดบางอย่างลึกซึ้ง เสียงหายใจของเขาแรงขึ้น เหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับตัวเอง จะทำหรือไม่ทำ ฉันรู้สึกถึงหยดเหงื่อที่ตกลงบนแก้ม ร้อนและเหนียวเหนอะ มันไหลลงมาตามผิวจนฉันขนลุกซู่ เขาก้มต่ำลงอีก ใบหน้าใกล้เสียจนฉันได้กลิ่นบุหรี่เก่าคลุ้ง ผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์ที่ฝังในเสื้อ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความเงียบในห้องดังยิ่งกว่าสายฟ้า ทุกเสียงเล็กน้อยชัดเจนจนน่ากลัว แล้วอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้น ช้าๆแต่มั่นคง เสียงที่นอนดีดตัวกลับเมื่อแรงกดหายไป ฉันยังคงนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง หูเฝ้าฟังทุกความเคลื่อนไหว เขาเดินไปที่มุมห้อง ชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยกมือบิดลูกบิดตู้เสื้อผ้า ประตูตู้เปิดออก เสียงไม้เสียดสีกันแหลมคม ฉันหูอื้อด้วยความหวาดกลัว พ่อสามียื่นกุญแจเข้าไป สอดเข้าในช่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ด้านใน เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น ตู้เสื้อผ้าเปิดเผยสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็น ช่องลับเล็กๆด้านใน เขาค่อยๆดึงลิ้นชักลึกออกมา ในเงามืดฉันเห็นเพียงโครงร่าง กองซองจดหมายเก่าๆ และวัตถุแปลกประหลาดที่สะท้อนแสง มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะหยิบออกมา สิ่งนั้นดูเหมือนรูปถ่าย รูปถ่ายที่เก่าและซีดจาง เขายกมันขึ้นมาดูใกล้หน้า แล้วเสียงสะอื้นต่ำๆก็หลุดออกมา สะอื้นแบบคนที่ข่มใจไม่ไหว ฉันได้ยินชื่อถูกพึมพำเบาๆ ชื่อผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่สามี ชื่อที่ฉันไม่เคยได้ยินจากปากเขามาก่อน เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ คำถามถาโถมเข้ามา ใครคือผู้หญิงในภาพ ทำไมเขาถึงซ่อนรูปถ่ายไว้ใต้ห้องนอนของฉัน เขายืนนิ่งอยู่นาน เหมือนหลงอยู่ในโลกของความทรงจำ น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เป็นรอยด่าง จากนั้นเขาค่อยๆเก็บรูปถ่ายและซองจดหมายกลับเข้าไป ปิดลิ้นชักอย่างระมัดระวัง เสียงคลิกของกุญแจดังสะท้อนในอกฉัน เขาหันกลับมา สายตาคมกริบหันตรงมายังเตียง เหมือนรู้ว่าฉันกำลังแอบดู ฉันรีบหลับตาแน่น พยายามเก็บเสียงหายใจ แต่ในหูยังได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆก้าวเข้ามาใกล้ เขาหยุดอยู่ปลายเตียง นิ่งเงียบ จนฉันได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ความเงียบถูกกรีดขาดด้วยเสียงกระซิบ เสียงที่ดังตรงหูฉัน เธอเหมือนมาก ฉันแทบลืมหายใจ คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความสั่นไหวและความบ้าคลั่ง เหมือนเขาไม่ได้มองฉันเป็นตัวฉันจริงๆ มือหยาบกร้านค่อยๆวางบนผ้าห่มอีกครั้ง และขึ้นมาช้าๆ จนฉันรู้สึกถึงแรงสัมผัสบนปลายเท้า หัวใจฉันเต้นกระหน่ำ เหมือนจะหลุดออกมา กล้ามเนื้อเกร็งจนแทบจะกระตุก ฉันภาวนาให้เขาหยุด แต่การเคลื่อนไหวยังคงดำเนินต่อ มือของเขาเลื่อนสูงขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจฉันขาดห้วง ความกลัวกัดกินทุกส่วนในร่าง จนอยากจะกรีดร้องออกมา แต่ทันใดนั้นเอง เสียงจากโถงทางเดินก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าของใครบางคน พ่อสามีสะดุ้ง รีบชักมือกลับ และหันไปทางประตูทันที แม่สามีเรียกชื่อเขา เสียงดังและหงุดหงิด เหมือนสงสัยว่าทำไมยังไม่เข้านอน เขานิ่งเงียบ หันกลับมามองฉันอีกครั้ง แววตานั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวว่าจะถูกจับได้ ฉันยังคงแกล้งหลับ แต่ภายในร่างกายสั่นสะท้าน กลิ่นเหงื่อและบุหรี่ยังอบอวลรอบตัว เขารีบเดินออกจากห้อง เสียงประตูปิดเบาๆ ทิ้งฉันไว้กับความมืดที่น่ากลัวกว่าเดิม ฉันลืมตาขึ้นช้าๆ น้ำตาเอ่อคลอ หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ภาพกุญแจ ภาพช่องลับในตู้เสื้อผ้า และคำกระซิบชั่วร้ายยังวงเวียนในหัว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ ไม่รู้ว่าผู้หญิงในรูปถ่ายคือใคร แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ เขาเก็บงำความลับอันตรายไว้ใต้หลังคาเดียวกันกับฉัน ฉันขยับลุกนั่งเบาๆ ห้องยังคงเงียบสงัด แสงไฟสลัวจากโถงทางเดินยังลอดใต้ประตูเข้ามา ทุกอย่างเหมือนฝันร้าย แต่ร่องรอยความจริงยังติดอยู่ กลิ่นบุหรี่ รอยยุบบนขอบเตียง และเหงื่อที่ซึมลงบนหมอน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่จะเริ่มจากตรงไหน ในเมื่อทุกความลับยังคงปกคลุมด้วยเงามืด และฉันอาจไม่ใช่คนเดียวที่กำลังถูกเฝ้าดู ฉันนั่งนิ่งบนเตียง มือเย็นเฉียบจนสั่น หัวใจยังคงเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ สายตาจ้องไปที่ตู้เสื้อผ้า บานประตูปิดสนิท แต่ฉันรู้แล้วว่ามันซ่อนบางสิ่งไว้ กุญแจเล็กๆที่เขาถือ ยังคงติดตา ภาพนั้นย้อนเข้ามาไม่หยุด คำกระซิบเธอเหมือนมาก ก้องสะท้อนอยู่ในหู เหมือนเสียงนั้นยังอยู่ในห้อง ฉันกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เพื่อห้ามตัวเองไม่ให้ร้องไห้ออกมา เพราะกลัวว่าทุกคนในบ้านจะตื่น บ้านหลังนี้เงียบสนิท แม้เสียงลมพัดผ่านยังได้ยินชัด ความเงียบนี้กลับกลายเป็นความน่ากลัว ฉันหันไปมองที่นาฬิกาแขวน เข็มชี้เกือบตีสอง เวลาที่คนส่วนใหญ่กำลังหลับไหล แต่สำหรับฉัน มันคือเวลาที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะฉันไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกหรือไม่ ฉันลุกขึ้นช้าๆ เท้าเปล่าเหยียบพื้นไม้เย็นเฉียบ เสียงไม้ลั่นดังขึ้นแม้จะพยายามระวัง ฉันค่อยๆเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า มือสั่นระริกเมื่อแตะที่ลูกบิด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา ประตูตู้ถูกเปิดออกทีละน้อย กลิ่นไม้เก่าๆลอยออกมา ข้างในเงามืดทึบจนแทบมองไม่เห็น ฉันเอื้อมมือคลำ เจอผ้าห่มเก่าเสื้อผ้าที่พับทับกัน แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันคุกเข่าลง มองลึกไปด้านใน แล้วพบร่องรอยเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์ พื้นไม้ตรงนั้นมีรอยขีด เหมือนถูกเลื่อนบ่อยๆ และมีร่องเล็กๆคล้ายช่องลับ ฉันพยายามดันเบาๆ มันไม่ขยับ แต่รู้ว่ามันต้องเปิดได้ ฉันหยุดทันทีเมื่อได้ยินเสียงจากโถงทางเดิน เสียงฝีเท้าใครบางคน ใกล้เข้ามา ฉันรีบปิดตู้ วิ่งกลับไปที่เตียง นอนลงรวดเร็วเหมือนคนหมดแรง ประตูห้องนอนเปิดออก แสงไฟจากโถงลอดเข้ามาอีกครั้ง เงาร่างปรากฏที่หน้าประตู เป็นแม่สามี เธอยืนมองเข้ามา แววตาสงสัยจับจ้องที่ฉัน ฉันแกล้งหายใจสม่ำเสมอ ทำเป็นยังคงหลับสนิท หัวใจเต้นแรงจนแทบจะดังออกมา แม่สามียืนอยู่นาน สายตาเหมือนกำลังตรวจสอบบางอย่าง ก่อนจะปิดประตูอย่างเงียบเชียบ ฉันโล่งงอก แต่ก็แปลกใจ ทำไมเธอต้องมายืนเฝ้าดูกลางดึก คืนนั้นฉันแทบไม่ได้นอน ความกลัวกัดกินทุกวินาที จนดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา เมื่อแสงเช้าเริ่มลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงไก่ขันดังขึ้นจากบ้านข้างๆ ฉันยังคงนอนนิ่งร่างกายเหนื่อยล้า แม่สามีเข้ามาในห้อง เธอถือถาดอาหารเช้า วางลงบนโต๊ะข้างเตียง สายตาเธอจ้องมาที่ฉัน ยิ้มอ่อนๆ แต่ในแววตาแฝงความกดดันบางอย่าง เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่า เสียงเธอถามเบาๆ เหมือนคำถามธรรมดาแต่กลับกรีดลึกในใจฉัน ฉันพยักหน้าช้าๆ ตอบกลับเพียงคำว่า ค่ะ แม้จะรู้สึกว่ามันไม่จริงเลย แม่สามีหัวเราะเบาๆ ยกมือขึ้นลูบแขนฉัน สัมผัสนั้นเย็นจนสั่นสะท้าน ดีแล้ว เธอพูด ก่อนจะเดินออกจากห้อง ปล่อยให้ฉันจมอยู่กับความคิดที่ปั่นป่วน ฉันมองไปที่ตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง ความอยากรู้อยากอยากเห็นกัดกินใจ แต่ความกลัวก็ยังรัดแน่น หลังอาหารเช้า บ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยเสียงพูดคุย ญาติญาติเดินเข้าออกเหมือนปกติ แต่ในใจฉัน ทุกเสียงกลับพร่ามัว ทุกสายตากลายเป็นสิ่งน่ากลัว ฉันมองพ่อสามี เขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ที่โต๊ะ แสงแดดส่องลงบนใบหน้าที่ดูสงบ ไม่มีใครสังเกตเห็น ว่าในตาเขากำลังจ้องฉันเงียบๆ ไม่กระพริบ ฉันรีบหลบสายตา ลุกขึ้นจากโต๊ะ อ้างว่าจะไปเก็บจานในครัว หัวใจฉันเต้นแรงอีกครั้ง เพราะรู้ว่าเขาจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนได้ และฉันก็จำได้เช่นกัน คืนนั้นฉันตัดสินใจ ฉันต้องหาความจริงจากตู้เสื้อผ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ตกกลางคืน บ้านกลับสู่ความเงียบ ไฟบางดวงถูกปิดเหลือเพียงแสงสลัวตามโถง ฉันนั่งรออยู่บนเตียง นับเวลานาทีต่อวินาที จนทุกคนหลับสนิท เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน ฉันลุกขึ้นช้าๆ เดินไปยังตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง มือฉันสั่นเมื่อจับลูกบิด เปิดออกเบาๆ ข้างในยังเหมือนเดิม ฉันคุกเข่าลง ใช้แรงดันตรงร่องพื้นไม้ คราวนี้มันขยับเล็กน้อย ฉันพยายามอีกครั้ง เสียงไม้เสียดสีกันดังแผ่วเบา และในที่สุดช่องลับก็เปิดออก ภายในมืดสนิท ฉันยื่นมือคลำ เจอซองจดหมายผูกด้วยเชือกเก่าๆ ฉันดึงออกมา มีหลายสิบซอง บนปกซองทุกใบเขียนชื่อผู้หญิงคนเดียวกัน ชื่อเดียวกับที่พ่อสามีพึมพำเมื่อคืน ฉันเปิดซองหนึ่ง ข้างในคือจดหมายรัก ลายมือเต็มไปด้วยความหลงใหล คำพูดหวานซึ้ง บอกเล่าความคิดถึง แต่กลับลงท้ายด้วยคำสัญญาว่าจะไม่มีวันลืม หัวใจฉันสั่น นี่ไม่ใช่แม่สามี นี่คือผู้หญิงอีกคน ในกองซองยังมีรูปถ่าย รูปถ่ายผู้หญิงคนนั้นยืนข้างพ่อสามี รอยยิ้มสดใสเหมือนคนรักแท้ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันแทบจะหยุดหายใจ คือรูปถ่ายใบหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่บนเตียง ดวงตาหลับพริ้มเหมือนคนกำลังหลับสนิท แต่ในภาพ ผิวเธอซีดขาว ริมฝีปากไร้สี ราวกับไม่มีลมหายใจแล้ว ฉันเผลอทำซองหล่น เสียงกระทบพื้นไม้ดังสะท้อน หัวใจเต้นแรงจนแทบจะวิ่งออกจากห้อง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากโถงทางเดิน ตรงมาที่ห้องของฉัน ฉันรีบเก็บซองจดหมายยัดกลับ ปิดช่องลับอย่างลนลาน เหงื่อไหลอาบขมับจนแสบตา ประตูห้องถูกบิด ช้าๆ เสียงบานพับดังเอียด ร่างพ่อสามีโผล่เข้ามา สายตาเขากวาดมองไปรอบห้อง ก่อนจะหยุดที่ตู้เสื้อผ้า ฉันยืนแข็งอยู่ตรงนั้น มือยังจับบานประตูตู้แน่น ไม่มีที่ให้หลบซ่อน สายตาเขาจ้องลึกเข้ามา เหมือนมองทะลุความลับในใจฉัน ริมฝีปากยกยิ้มบางๆเขาเดินเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนค้อนตอกลงบนอกฉัน เสียงฝีเท้าหนักแน่นและมั่นคง จนในที่สุด เขาหยุดยืนตรงหน้าฉัน แสงไฟสลัวสะท้อนในดวงตาคมกริบ เธอแอบดูใช่ไหม เสียงเขาต่ำลึกและสั่น เหมือนคนที่พร้อมจะทำอะไรบางอย่างในทันที ฉันตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากสั่น ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เลย บรรยากาศในห้องหนาวเย็น จนฉันรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่กลางหลุมศพ ทุกลมหายใจคือการทรมาน สายตาเขาไม่กระพริบ เต็มไปด้วยทั้งโกรธและเศร้า และบางอย่างที่บิดเบี้ยวเกินจะอธิบาย ในมือเขา ยังคงมีกุญแจเล็กๆดอกนั้น กุญแจที่เปิดไปสู่ความลับอันมืดมิดทั้งหมด เขายืนอยู่ตรงหน้า เงาร่างใหญ่บดบังแสงไฟสลัว ดวงตาคมจ้องฉันไม่กระพริบ กุญแจเล็กๆในมือเขา สะท้อนแสงวาบ เหมือนประกาศถึงความลับที่ฉันไม่ควรรู้ เธอแอบดูใช่ไหม เสียงต่ำทุ้มแผ่วออกมา คำพูดนั้นกรีดลึกเข้าไปในอก ริมฝีปากฉันสั่น แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว กลิ่นควันบุหรี่และแอลกอฮอล์คลุ้ง จนฉันแทบหายใจไม่ออก มือหยาบกร้านของเขาเอื้อมมา วางบนบานประตูตู้เสื้อผ้า แรงกดทำให้บานตู้สั่นเบาๆ อย่ายุ่งกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอ น้ำเสียงเย็นเฉียบ แฝงความกร้าวร้าวและคำขู่ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ในหัวคิดหาทางหนี แต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาโน้มหน้าลงใกล้ ลมหายใจร้อนผ่ากระทบแก้ม เสียงกระซิบชิดหูทำให้ฉันขนลุกซู่ ถ้าเธออยากอยู่บ้านนี้อย่างปลอดภัย ก็แกล้งทำเป็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ฉันกลืนน้ำลายฝืดคอ น้ำตารื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ยังคงพยักหน้าเบาๆ เขายิ้ม ยิ้มที่ไม่เหมือนคนปกติ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวและความลับ จากนั้นเขาหันหลังกลับ เดินออกจากห้องอย่างใจเย็น เสียงฝีเท้าหนักค่อยๆห่างออกไป ฉันทรุดลงนั่งทันที ขาไร้เรี่ยวแรง หัวใจยังเต้นรัวเหมือนกลองศึก มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ได้ ซองจดหมายที่ซ่อนอยู่ในอกเสื้อ ยังคงอุ่นร้อนราวกับกำลังเผาไหม้ ใช่ ฉันแอบเก็บซองหนึ่งไว้ ก่อนที่เขาจะเข้ามาในห้อง ฉันรีบปิดไฟ มุดเข้าไปใต้ผ้าห่ม มือกำซองแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ในความมืด ฉันได้ยินเสียงไม้ลั่นเบาๆจากชั้นล่าง เสียงประตูบ้านถูกปิด และเงียบลง เขาออกไปแล้ว กลางดึกแบบนี้เขาไปที่ไหน ฉันไม่กล้าแม้แต่จะขยับ นอนทั้งคืนในความอึดอัดและหวาดกลัว จนกระทั่งแสงเช้าสาดเข้ามา เช้าวันถัดมา บ้านเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด แม่สามีเดินไปมาในครัว สายตาเธอจับจ้องมาที่ฉันตลอดเวลา ฉันหลบตา พยายามทำตัวปกติ แต่ความลับในมือกำลังถ่วงใจหนักอึ้ง พ่อสามีเข้ามา สีหน้าเหมือนปกติ นั่งที่โต๊ะกลางหนังสือพิมพ์ออก แต่ฉันเห็น แววตาเขาเหลือบมามองฉัน ทุกครั้งที่พลิกหน้า เมื่อคืนหลับดีหรือเปล่า แม่สามีถามขึ้น น้ำเสียงเธอเหมือนถามปกติ แต่สายตาไม่ละไปจากฉันเลย ฉันพยักหน้า ตอบสั้นๆว่า ค่ะ แม้ภายในจะสั่นกลัวจนแทบร้องออกมา พ่อสามียิ้มมุมปาก เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับความกลัวของฉัน เขาจิบกาแฟช้าๆ เสียงวางถ้วยดังชัดเจนราวกับการขู่ ฉันรีบลุกจากโต๊ะ อ้างว่าจะไปเก็บจาน แล้วเดินหนีเข้าไปในครัว ในครัวเงียบสงัด กลิ่นอาหารยังอวน แต่หัวใจฉันเหมือนถูกบีบแน่น ฉันหยิบซองจดหมายออกมาจากเสื้อ รีบเปิดอย่างระมัดระวัง ข้างในคือจดหมายอีกฉบับ ข้อความเขียนด้วยลายมือรีบร้อน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันกลัวเขา ฉันอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำเหล่านั้นแทงลึกเข้าไปในใจ มันยืนยันสิ่งที่ฉันเริ่มสงสัย ผู้หญิงในรูปถ่ายคนนั้น ไม่ได้จากไปด้วยเหตุธรรมชาติ มีบางสิ่งผิดปกติ และพ่อสามีคือกุญแจของทุกอย่าง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ฉันรีบซ่อนซองไว้ใต้ผ้ากันเปื้อน แม่สามีเดินเข้ามาในครัว เธอไม่พูดอะไร เพียงยืนมองฉัน สายตาคมกริบเหมือนกำลังอ่านความคิด ช่วยฉันล้างจานหน่อย เสียงเธอเรียบง่าย แต่ท่าทางเหมือนกำลังทดสอบฉัน ฉันพยักหน้า มือเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสน้ำ เสียงจานกระทบกันดังสั่นหัวใจ แม่สามีเดินออกไป ทิ้งฉันไว้กับความหวาดระแวง ความคิดในหัวประดังเข้ามา พวกเขารู้หรือยัง ว่าฉันเจอช่องลับ หรือว่าทั้งคู่กำลังเล่นเกมกับฉันอยู่ คืนนั้นฉันแทบไม่กล้าหลับ นั่งพิงหัวเตียง หูเฝ้าฟังทุกเสียงจากโถงทางเดิน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เสียงไม้ลั่นเป็นระยะ ทุกเสียงทำให้ฉันสะดุ้ง นาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่ง ยังไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีใครเปิดประตู ฉันค่อยๆคลายผ่อนใจ แต่แล้วเสียงกุกกักเบาดังขึ้นจากใต้พื้น เหมือนมีใครเดินอยู่ชั้นล่าง ฉันย่องไปที่ประตู เปิดออกเล็กน้อย แสงไฟจากชั้นล่างส่องวาบขึ้นมา ฉันมองลงไป เห็นเงาร่างพ่อสามี เขายืนอยู่ตรงตู้เก็บของใต้บันได มือเขากำลังเปิดอะไรบางอย่าง ฉันขยับใกล้ขึ้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะดังไปทั่วบ้าน เขาหยิบกล่องเล็กๆออกมา วางบนโต๊ะ แล้วค่อยๆเปิดฝา แม้จะอยู่ไกล แต่ฉันเห็นสิ่งนั้นชัดเจน กล่องเต็มไปด้วยรูปถ่ายผู้หญิงคนเดิม บางรูปถูกฉีกครึ่ง บางรูปถูกขีดฆ่าด้วยปากกาแดง และที่ก้นกล่อง ฉันเห็นเส้นผมยาวสีดำกำอยู่เป็นปอย ถูกมัดด้วยเชือกเก่าๆ ฉันปิดปากกลั้นเสียงร้อง น้ำตาไหลพราก ภาพนั้นน่ากลัวเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง พ่อสามีหยิบผมปอยนั้นขึ้นมา กดแนบที่แก้ม แล้วหลับตาสูดดมช้าๆ เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากริมฝีปากเขา หัวเราะที่เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว หัวเราะของคนที่หลงอยู่ในโลกมืด ฉันถอยหลังอย่างลนลาน ประตูห้องฉันส่งเสียงเอียดเบาๆ เขาเงยหน้าขึ้นทันที สายตาคมกริบกวาดไปทั่วบันได ฉันรีบปิดประตู กลับไปนั่งที่เตียงหายใจแรงจนเจ็บอก เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น เขากำลังก้าวขึ้นมา ตรงมาที่ชั้นสอง ตรงมาที่ห้องของฉัน ฉันสั่นสะท้านทั้งตัว มือกำผ้าห่มแน่น ทุกประสาทสัมผัสตึงเครียดจนแทบแตกสลาย เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้าหนักและชัดเจน หยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องฉัน ความเงียบปกคลุม ฉันแทบไม่หายใจ แล้วเสียงกุญแจขยับดังขึ้นเบาๆ เขากำลังพยายามไขประตูห้องฉัน แสงสลัวในห้องยังคงอึมครึมเหมือนเดิม กลิ่นควันบุหรี่และน้ำมันผมยังติดลอยวนในอากาศ ฉันนอนนิ่งเหมือนร่างไร้วิญญาณ แต่ภายในกลับสั่นไหวอย่างหนัก พ่อสามีขยับมือ ของสิ่งนั้นสะท้อนแสงไฟเล็กน้อย มันเป็นกุญแจเล็กๆที่เขากำแน่นไว้ กุญแจซึ่งฉันไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เขายกกุญแจขึ้นมาใกล้หน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความครุ่นคิด เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะทำสิ่งใด ฉันอยากลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ขากลับหนักเหมือนหิน ร่างกายแข็งทื่อเพราะความกลัว ฉันทำได้เพียงนอนฟังเสียงลมหายใจของเขาใกล้ๆ เสียงหายใจนั้นหนักและชื้น ชิดแก้มฉันจนรับรู้ถึงความร้อนจากลมหายใจ กลิ่นบุหรี่ที่ติดตัวเขาทำให้ฉันแทบอาเจียน น้ำตาเอ่อในดวงตาแต่ฉันยังคงฝืนหลับตาไว้ เขาค่อยๆเอื้อมมืออีกข้างมา ปลายนิ้วหยาบลากผ่านขอบผ้าห่ม เสียงผ้าที่ถูกดึงเล็กน้อยทำให้ฉันแทบสะดุ้ง แต่ฉันกัดฟันแน่นจนเลือดแทบซึมออกมา กุญแจในมือเขาถูกเลื่อนมาแตะที่อกฉัน เย็นเฉียบจนผิวขนลุกเกลียว เขากดเบาๆราวกับจงใจให้ฉันสะดุ้ง แต่ฉันยังคงนอนนิ่งไม่ไหวติง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในโถงทางเดินด้านนอก พ่อสามีสะดุ้งเล็กน้อย เขาชะงักมือและหันไปมองที่ประตู ทุกอย่างเงียบลงอย่างน่าขนลุก เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที แต่สำหรับฉันมันยาวนานเหมือนชั่วโมง หัวใจเต้นแรงจนฉันกลัวว่าเขาจะได้ยิน ความเงียบในห้องเหมือนเสียงกรีดร้องที่ก้องอยู่ในหัว เขาค่อยๆลุกขึ้นจากขอบเตียง น้ำหนักหายไปจากที่นอน เสียงไม้ลั่นเอียดอีกครั้ง เขาเดินออกไปช้าๆ ประตูปิดลง แต่กลิ่นของเขายังติดค้างอยู่ ฉันยังคงนอนนิ่งเหมือนเดิม ไม่กล้าแม้แต่จะลืมตา นานนับสิบนาที ฉันจึงค่อยๆเปิดตาขึ้น ห้องยังคงว่างเปล่า แต่หัวใจฉันเต็มไปด้วยคำถาม กุญแจนั้นคืออะไร เขาถือมันมาทำไม แล้วทำไมต้องเข้ามาในห้องฉันทุกคืน ฉันกลืนน้ำลายยากเย็น ร่างกายอ่อนแรงราวกับเพิ่งผ่านศึกหนัก มือเย็นเฉียบจนต้องกอดตัวเองแน่น ฉันไม่สามารถข่มตาหลับได้อีกทั้งคืน เช้าวันต่อมา ฉันพยายามทำตัวให้เป็นปกติ นั่งกินข้าวเช้ากับสามีและพ่อสามี แต่สายตาของเขาทำให้ฉันแทบกลืนอาหารไม่ลง เขานั่งตรงข้าม สายตาเรียบเฉยแต่ลึกๆแฝงอะไรบางอย่าง ทุกครั้งที่เขาหยิบช้อนขึ้นมา ฉันรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองโดยสัตว์นักล่า ฉันพยายามชวนสามีคุย เล่าเรื่องงานเรื่องบ้าน แต่เสียงหัวเราะของสามีกลับถูกกลบด้วยความเงียบจากพ่อของเขา เหมือนเสียงทุกคำพูดถูกดูดหายไปในอากาศ เมื่อสามีออกไปทำงาน บรรยากาศในบ้านกลับอึดอัดทันที ฉันรีบลุกขึ้นเก็บจาน แต่พ่อสามียังคงนั่งนิ่งจ้องมาที่ฉัน เมื่อคืนจะหลับสนิทไหม เสียงทุ้มต่ำถามขึ้นมา คำถามนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ฉันพยายามตอบเสียงสั่น ข้าหลับดี เขายิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่ได้ทำให้โล่งใจ แต่กลับทำให้หัวใจฉันบีบรัด เหมือนเขารู้ว่าฉันกำลังโกหก หลังจากนั้น ฉันไม่กล้าอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ทุกเสียงฝีเท้าทุกประตูที่เปิดปิด ทำให้ฉันสะดุ้งทุกครั้ง คืนต่อมา ฉันแกล้งหลับอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงรอเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคย และมันก็เกิดขึ้นจริง ประตูถูกเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าเดิม กลิ่นบุหรี่และเหงื่อกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่มาคนเดียว ฉันแอบลืมตาเล็กน้อย ในความมืดฉันเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง เล็กกว่าและเดินตามหลังเขามา มันคือแม่สามีที่ควรนอนอยู่ห้องถัดไป เธอหยุดยืนที่ประตู ไม่พูดไม่ขยับ เพียงแค่ยืนมองร่างของสามีตัวเองเดินเข้ามาใกล้ฉัน ในความมืดดวงตาของเธอวาววับ ร่างฉันเย็นเยียบ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะขาด ฉันไม่รู้ว่าใครน่ากลัวกว่ากัน พ่อสามีที่เดินเข้ามาใกล้หรือแม่สามีที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พ่อสามีหยุดข้างเตียง เขาก้มลงช้าๆ มือกำกุญแจไว้แน่น และในวินาทีนั้นฉันรู้สึกได้ ว่าทุกคืนที่ผ่านมา เขาไม่ได้ทำเพียงคนเดียว มีสายตาอีกคู่เฝ้ามองอยู่เสมอ และความลับที่ฉันไม่อยากรู้กำลังจะเปิดเผย ในคืนนั้นเอง ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปอีก ทันทีที่พ่อสามีก้มลง ฉันลืมตาขึ้นอย่างแรง ดวงตาสบกับเขาเต็มๆ และเสียงฉันก็ดังออกมา พอแล้วค่ะ เขาผงะถอยหลัง แม่สามีที่ยืนอยู่ตรงประตูรีบเดินเข้ามา สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความอับอาย ฉันเตือนคุณแล้วแต่คุณไม่ฟัง คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างชัดเจน แม่สามีรู้มานาน รู้ว่าเขาเข้ามาในห้องฉันทุกคืน และคืนนี้เธอตั้งใจจะให้ฉันเห็นความจริงด้วยตาของตัวเอง ฉันสั่นสะท้าน น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พ่อสามียืนนิ่งสีหน้าซีดเผือด ร่างใหญ่ที่เคยดูน่ากลัวกลับไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกกดทับ พรุ่งนี้แกต้องออกจากบ้านนี้ไป แม่สามีเอ่ยเสียงเข้ม ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสะใภ้ต้องอยู่กับความกลัวอีกต่อไป เช้าวันถัดมา กระเป๋าของพ่อสามีถูกวางไว้หน้าบ้าน ไม่มีเสียงโวยวายไม่มีการต่อต้าน เพียงความเงียบงันที่หนักอึ้งเต็มอากาศ ฉันมองเขาเดินจากไป หัวใจยังสั่นไหว แต่รู้ว่ามันคือจุดสิ้นสุดของฝันร้าย บ้านที่เคยอบอวลด้วยความกลัว ค่อยๆกลับมาสงบ ฉันหันไปมองแม่สามี เธอพยักหน้าเบาๆเหมือนจะบอกว่า ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว แต่ลึกๆในใจฉัน ภาพคืนนั้นยังคงฝังอยู่ เสียงฝีเท้าในความมืดยังตามหลอกหลอน แม้ประตูบ้านจะปิดลงแล้ว แต่บาดแผลในจิตใจจะไม่มีวันลบหายไปตลอดกาล